兰姐，你为什么到泰国生活10多年都不愿回来？
ในคลิปนี้มีเรื่องน่าสนใจจากชาวจีนท่านหนึ่งนะครับ เขาได้โพสต์คลิปในแอปพลิเคชันโต้หยินหรือ TikTok ของทางจีน โดยคลิปที่เขาโพสต์เขาเขียนแคปชั่นไว้ว่า ที่นี่อาจจะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ แต่คนที่นี่มีคุณภาพนะ เนื้อหาในคลิปก็เป็นภาษาจีน โดยแอดมินได้แปลมาให้ได้รับฟังกัน เนื้อหาในคลิปเขาบอกว่า ที่นี่อาจจะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ แต่คนที่นี่มีคุณภาพนะ อย่าด่าฉันว่าเป็นสายอวยไทยเลย การเรียนรู้สิ่งดีๆ จากคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอก พี่นั่นทำไมถึงไปอยู่ไทยตั้งหลายปีแล้วไม่กลับมาล่ะ ประเทศไทยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ จะว่ายังไงดีล่ะ สำหรับฉันนะ ถึงแม้ว่าไทยจะไม่ได้เป็นประเทศที่พัฒนามาก แต่คนที่นี่มีความมีน้ำใจและมีมารยาทมากๆ เลยล่ะ ฉันรู้ว่าพอพูดแบบนี้ หลายคนคงจะว่าเป็นสายอวยไทย แต่ฉันโดนด่ามาหลายปีแล้ว ไม่เป็นไรหรอก แต่นี่คือความรู้สึกจริงๆ ที่ฉันได้จากการใช้ชีวิตที่นี่มากว่า 10 ปี เพลงของเติ้งลี่จวินมีเพลงหนึ่งที่ร้องถึงเมืองที่ฉันอยู่ เพลงนั้นบอกว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่สวยงาม มีความจริงใจและงดงาม เพลงนั้นทำให้ฉันเข้าใจมากขึ้นเมื่อโตขึ้น และได้มาใช้ชีวิตที่นี่ ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะยังเป็นประเทศกำลังพัฒนา แต่คนที่นี่มีมารยาทและมีน้ำใจมากเลยนะ อย่างเช่นถ้าคุณยืนถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยว หรือเดินห้างสรรพสินค้า เวลาใครจะเดินผ่านหน้าคุณ พวกเขาจะค่อยๆ ย่อเข่าเล็กน้อย เพื่อแสดงความขอโทษก่อนจะเดินผ่านไป พวกเขาแสดงความสุภาพด้วยภาษากายเสมอๆ ฉันมักจะมาที่ห้างเซ็นทรัลพระราม 9 เพราะว่าคอนโดของฉันในกรุงเทพอยู่ใกล้ที่นี่ คนเยอะมาก ในลิฟต์ก็เต็มเสมอ แต่ในลิฟต์กลับไม่มีใครพูดคุยกันเลย แต่พอฉันกลับไปบ้านเกิด ไม่ต้องด่าฉันนะ แต่ความจริงก็คือลิฟต์ในบ้านเรามักจะมีคนคุยเสียงดังอยู่หลายคน แถมยังคุยกันเป็นกลุ่มๆ เลยด้วย ในพื้นที่เล็กๆ ทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจและอึดอัด ซึ่งนี่เป็นความแตกต่างที่ฉันสังเกตได้อย่างชัดเจน ระหว่างไทยกับบ้านเรา กลับมาที่คำถามว่าทำไมฉันถึงชอบประเทศไทย และใช้ชีวิตที่นี่มาหลายปี ที่จริงก็เพราะว่าฉันชอบรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของที่นี่นั่นแหละ มือถือหรือกระเป๋าตังค์ของฉันไม่เคยหายเลยนะ แต่ความจริงคือฉันทำหายบ่อยมาก และทุกครั้งก็ได้คืนเสมอ มีคนเก็บได้แล้วส่งคืนตลอด บนท้องถนนคุณจะเจอรอยยิ้มจากคนแปลกหน้าบ่อยมาก และได้รับน้ำใจจากคนที่ไม่รู้จักกัน นี่แหละคือเหตุผลที่ฉันรักและอยู่ที่นี่มานาน ถ้าคุณไม่เชื่อ ลองมาอยู่ไทยสักเดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนสิ แล้วคุณอาจจะเข้าใจสิ่งที่ฉันพูด มันมีรายละเอียดเล็กๆ ของวัฒนธรรม ที่คุณต้องอยู่จริงๆ ถึงจะสัมผัสได้ ที่นี่ไม่มีใครมาเรียกร้องอะไรจากคุณ ไม่มีใครบังคับ แต่ทุกคนก็มีวินัยกันเอง มันเป็นการปล่อยสิ่งดีๆ ออกมาจากจิตใจ อาจเป็นเพราะว่าที่นี่มีศาสนาและความเชื่อที่ลึกซึ้งก็ได้นะ จากคลิปของชาวจีนท่านนี้นะครับ ก็ได้มีชาวจีนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย โดยความคิดเห็นแรกเขาก็ได้เข้ามาให้ความคิดเห็นว่า คอมเมนต์แรกบอกว่า ฉันทิ้งกระเป๋าเครื่องสำอางที่มีมูลค่ามากกว่า 6,000 บาทไว้บนแท็กซี่ แต่ส่งข้อความไปหาเขาก็ไม่ตอบเลย เสียใจมาก มีคนตอบกลับว่า คนขับแท็กซี่บางคนก็มีมารยาทไม่ดี แต่ส่วนใหญ่ที่ฉันเจอจะนิสัยดีนะ ตอนฉันออกจากที่นั่นเคยโดนแท็กซี่โกงไปครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า เห็นด้วยกับที่บล็อกเกอร์พูดเลย เมื่อปลายเดือนที่แล้วฉันไปเที่ยว 6 วัน ทุกคนในไทยจริงๆ แล้วเป็นมิตรและมีความสงบในใจ เป็นที่ที่เหมาะกับการพักผ่อนมาก ไปครั้งนี้ฉันรู้สึกเลยว่าอารมณ์ฉันเย็นลงทันที ต้องยอมรับว่าเราควรเรียนรู้ข้อดีจากพวกเขา คอมเมนต์อีกอันบอกว่า ประเทศไทยเป็นที่เดียวที่ฉันเคยไปแล้วไม่อยากกลับ อีกคอมเมนต์บอกว่า ฉันก็ชอบประเทศไทยนะ ไปมาแล้ว 3 ครั้ง คนไทยสุภาพและยิ้มแย้มตลอด เที่ยวได้อย่างสบายใจ อีกคนหนึ่งบอกว่า จริงเลย ตอนที่ฉันอยู่ในไทย ได้รับความช่วยเหลือจากคนในพื้นที่เยอะมาก ฉันชอบที่นั่นมาก คอมเมนต์จากอีกฝั่งบอกว่า ตอนนี้อยู่เซินเจิ้นนะ ถ้าคุณจอดรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหน้าบ้านไม่ล็อกกุญแจ ก็ไม่มีใครขโมย ฉันไปว่ายน้ำแล้ววางโทรศัพท์ไว้ที่ม้านั่งริมสระ ก็ไม่มีใครขโมยเลย ตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากแล้ว อีกคนบอกว่า ฉันอาศัยไปไปมามาที่ไทยมา 10 กว่าปีแล้ว ไม่มีที่ไหนหรือคนกลุ่มไหนสมบูรณ์แบบหรอก ถ้าบอกว่าจีนคือที่รักของฉัน ประเทศไทยก็คือที่โปรดของฉันสำหรับการพักอาศัย คอมเมนต์อีกอันบอกว่า ที่พูดมาคือความจริง คนไทยเป็นมิตรและใส่ใจผู้อื่น แม้พวกเขาจะดูไม่ร่ำรวย แต่จิตใจของพวกเขาสะอาดบริสุทธิ์ คุณต้องไปสัมผัสเองถึงจะเข้าใจ เพราะความแตกต่างนั้นชัดเจนมาก มีอีกคอมเมนต์บอกว่า ความไม่พัฒนาอาจจะจริง แต่คนที่นั่นมีมารยาทมาก โดยเฉพาะตำรวจ พวกเขายิ้มให้คุณเวลาพูด ทำให้คุณไม่รู้สึกถึงอำนาจของพวกเขาเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ชู่ ฉันก็ไปเที่ยวหลายที่ แต่กลับมาแล้วถ้าคุณพูดว่าต่างประเทศดี คุณจะไม่มีเพื่อนนะ มีคนตอบกลับว่า ก็เพราะว่ามันไม่ดีไง ฉันไม่ได้พูดว่าดีเลย ฉันบอกทุกคนว่ามันไม่ดี จีนดีที่สุดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พัทยา ภูเก็ต เชียงใหม่ในไทยดีมาก โดยเฉพาะเรื่องความผ่อนคลาย ไม่ว่าคุณจะใส่อะไรก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนสุภาพมาก ครั้งล่าสุดที่ฉันไปมีอย่างเดียวที่ไม่ประทับใจ คือไกด์ที่เติบโตในหูหนานและแต่งงานมาอยู่ที่นี่ เธอดูปลอมมาก แต่ไกด์ท้องถิ่นที่ฉันรู้จักภายหลังน่ารักและจริงใจมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ภูเก็ตและกรุงเทพมีค่าครองชีพสูงกว่าหลายเมืองใหญ่ในจีน ส่วนพัทยาใกล้เคียงกับเมืองใหญ่ในจีน เชียงใหม่เทียบได้กับระหว่างเมืองใหญ่กับเมืองรองในจีน คอมเมนต์อีกคนบอกว่า ตอนที่อยู่ในกรุงเทพฉันสังเกตเห็นเรื่องนี้เหมือนกัน มันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ของวัฒนธรรมที่ฉันชอบ คนไทยมีมารยาทดีจริงๆ เวลาที่ฉันพูดเสียงดังในที่สาธารณะ ฉันก็จะลดเสียงลงโดยอัตโนมัติ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่หลานถึงชอบไทย มีคนหนึ่งบอกว่า ห้างนี้ฉันเคยไปมาแล้ว คอมเมนต์อีกคนเสริมว่า พูดตามตรงคนไทยน่ารักจริงๆ พวกเขามีความผ่อนคลายเต็มที่ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข และคนไทยก็เป็นมิตรกับคนจีน ไม่เหมือนกับเกาหลีญี่ปุ่น หรือประเทศตะวันตก ที่มักมีการเหยียดคนจีน อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ใช่เลย ฉันรู้จักพี่สาวคนไทยคนหนึ่ง เธอโดนคนจีนด่าจนร้องไห้ตาบวมเลย สำหรับคนจีนอย่างเราถ้าโดนด่าแบบนี้ เราต้องโต้กลับแน่ๆ ไม่มีทางร้องไห้แน่นอน คนต่อมาก็บอกว่า จริงมาก ฉันก็ชอบประเทศไทยเหมือนกัน คอมเมนต์นี้บอกว่า เที่ยวมาเยอะแล้ว ฉันต้องยอมรับว่าคนที่นี่มีมารยาทสูงจริงๆ ตอนเดินอยู่บนถนนรถจะหยุดให้คนเดิน และพวกเขาทำงานตอน9 โมงเช้าไม่ได้เร่งรีบ อีกคนก็กล่าวว่า ชอบมากที่คนที่นั่นยิ้มต้อนรับทุกคน เวลาคุณซื้อของเขาจะยิ้มและขอบคุณ คอมเมนต์ถัดมาพูดว่า วิดีโอของพี่หลานเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันฝันถึงสิ่งนี้มาหลายปีแล้ว มันทำให้ฉันมีความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าชอบที่นั่นก็ไปอยู่ที่นั่น ถ้าชอบที่นี่ก็อยู่ที่นี่ดีทั้งนั้น อีกคอมเมนต์น่าสนใจมากบอกว่า นวดในคุกหญิงของไทยน่าสนใจมากแนะนำเลย มีคนเสริมว่า ไปมาแล้วหลายครั้ง ฉันเห็นด้วยเลย คนหนึ่งก็บอกว่า พูดจริงๆ อีกคนก็เห็นด้วยว่า มารยาทดีจริงๆ บางคนบอกว่า อยู่ในไทยแล้วรู้สึกสงบขึ้น เริ่มนับถือพุทธเลย อีกคอมเมนต์ก็พูดว่า ไปเที่ยวไทยมาแล้ว รู้สึกดีมากจริงๆ มีคนบอกว่า รอยยิ้มของคนแปลกหน้า คนไทยมีมารยาทดีมาก อีกคอมเมนต์กล่าวว่า มันเป็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน พวกเขามีศรัทธา นี่คือเสน่ห์ของบ้านเมืองเขา บางคนก็สรุปว่า สรุปแล้วคือประเทศที่ไม่มีซูเปอร์ฮีโร่ บางคนสงสัยว่า ไม่ใช่ไปญี่ปุ่นแล้วเหรอ แต่ก็มีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีบอกว่า ไม่ใช่ว่ามีมารยาทสูง แต่เพราะเขายากจนคนที่รวยในไทยก็ไม่มีมารยาทดีเช่นกัน คนหนึ่งกล่าวว่า ยกเว้นแท็กซี่ที่ชอบคิดเงินเกินราคา ทุกอย่างก็ดีมากผู้คนใจดีอาหารก็ราคาถูก คอมเมนต์อีกคนบอกว่า ในจีนใช้ชีวิตเหมือนเป็นเครื่องจักรทำงาน แต่ก็ยังหาเงินหยวนไม่พอ บางคนก็บอกว่า ได้ยินว่าคนไทยชอบคนเกาหลี และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า เวลาอยู่ในไทยต้องระวังคนจีนกันเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความคิดเห็นของชาวจีน แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ